โอ้เห็นหลายคนตั้งใจเห็นแล้วชื่นใจนะอาจารย์มีตุ๊กตาอยู่สองตัวจะมาฝากนักเรียนด้วย ใครจะได้ตุ๊กตาพระอาจารย์เนาะเนี่ย ให้น้องเนนก็ไปคีบตุ๊กตาให้ ในช่วงที่กำลังเดินทางกลับแวะปั๊มเห็นก็เห็นก็เลยไปคีบตุ๊กตาให้พระอาจารย์ ว่าจะมาอบรมนักเรียนพรุ่งนี้ เราอยากจะมีตุ๊กตามาฝากนักเรียนหน่อย เขาก็คีบมาให้โอ้น่ารักมากเลย ถ้าจะซื้อตัวนี้ตัวละสามร้อยบาทนะ อ่าทีนี้ค่อยๆขยับขยายคลายออกจากสมาธิลืมตาขึ้นได้ อ่ะถามพวกเราก่อนขอพูดอีกสักสิบนาทีก่อนที่จะปล่อยพวกเราได้ไปพักแล้วก็จะได้ยาวเลยนะ ได้ยาว วันนี้เจอพระอยากฟังธรรมะเรื่องอะไร นะ ธรรมะธรรมโมใช่ไหม นะโมตัสสะอ้าวยืดตัวตรงนั่งดีๆนี่นั่งเหยียดเท้านะจะโดนยึดบาตรนั่นจะโดนยึดบาตรนะ พระอาจารย์ไปถามบางโรงเรียนว่าวันนี้หนูเจอพระอาเจอพระอยากฟังธรรมะเรื่องอะไรคะมีนักเรียนคนหนึ่งครับก็ยกมือขึ้นหนูค่ะหนูอยากฟังธรรมะเรื่องโดเรมอนค่ะ โอ้มันจะให้พระเล่าธรรมะเป็นโดเรมอน ไปบางที่ก็โอ้เจอพระอยากฟังธรรมะเรื่องผีไว้เลย ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์เล่าเรื่องผีพวกเราฟังพวกเราฟังไหม ฟังแล้วกลัวไหม อ่าไม่กลัวก็ไม่เล่าเล่าเรื่องผีเล่าไม่กลัวเล่าทำไม กลัวไหมกลัวไหม กลัวก็ไม่เล่ากลัวพวกเรานอนไม่หลับ อ่าถ้าอยากฟังยืดตัวตรงมือกอดอก อ่าถ้าอยากฟังนั่งตัวตรงยืดยืดตัวตรงมือกอดอก อ่าก่อนที่จะเล่าเรื่องผีพวกเราฟังพระอาจารย์ถามคนที่มือไม่กอดอกก่อน นะผีนี่มันมีอยู่กี่ตัวลูก ผีนี่มันมีอยู่กี่ตัว ผีมีอยู่กี่ตัว กี่ตัว ผีนี่มันมีอยู่สองตัวนะ หนึ่งคือผีภายนอก สองคือผีภาย เออตอบดีมากเลยพระอาจารย์ไปถามโรงเรียนสหราชหนึ่งคือผีภายนอกสองคือผีพายเรือค่ะมันว่าอย่างนั้น ผีนี่มันมีอยู่สองตัวนะลูกนะ หนึ่งคือผีภายนอกสองคือผีภาย ผีภายนอกได้แก่ผีอะไรรู้ไหมผีปอบผีกระสือผีกระหังผีตาโบผีเปรต ผีหัวขาด อันนี้คือผีภายนอก แต่ผีภายนอกนี่มันไม่น่ากลัวเท่าผีภายใน ไอ้ผีภายในมันเข้าสิงใครคนนั้นจะหาความเจริญในชีวิตลำบากมากเลยเนี่ยบางคนผีภายในกำลังจะเข้าสิงแล้วเนี่ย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 เข้าสิงแล้วเนี่ย นั่งดีๆลูก คุณก้าว นี่ผีภายในกำลังจะเข้าสิงแล้ว ผีภายในคือผีอะไรรู้ไหม ผีอบายมุขหกตัว มันเข้าสิงใครคนนั้นหาความเจริญในชีวิตลำบากมากเลยดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านการทำงาน ไอ้ผีหกตัวนี้ มันเข้าสิงใครคนนั้นจะหาความเจริญในชีวิตลำบากมากเลย อ่ะเล่าเรื่องผีให้เราฟังดีกว่ามือกอดอกลูกเวลาเล่าเรื่องผีเนี่ย มันต้องเงียบมันถึงจะได้บรรยากาศพวกเราว่าจริงไหม อ่าไม่จริงครับว่าอย่างนั้นโอ้โหทำไมมาสกัดเอาลุ่งอย่างนี้ล่ะ แทนชื่อชื่ออะไร แทงแทงต้อง ฮะ ไหนลองยืนขึ้นดูสิลูกยืนขึ้นดูโอ้ไม่ธรรมดามาหาพระอาจารย์หน่อยลูกอ่าขยับมา หันไปหาเพื่อนดูสิครับโอ้ดูไปดูมาก็เหมือนผีกองก่อยนะครับ อ่าพนมมือด้วยนะแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
เป็นต้นครับ
อยู่อยู่ปไหนครับ
ปสองครับ
ปสองเนาะอยู่บ้านไหนครับ
บ้านโคกหลามครับ
โอ้ตอบดีมากเลยพระอาจารย์ไปถามโรงเรียนหนึ่งบ้านไหนครับบ้านมีหลังคาครับมันอะไร แพนต้อมเนาะแพนต้อมอยู่บ้าน
บ้านโคกหลามครับ
โคกลำเนาะ หนูอยู่ปไหนลูก
ปสอง
ปสองเนาะเคยเห็นผีไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะแต่หน้าตาเธอเหมือนผีมากเลยนะครับ นั่งดีๆลูกอ่ะแพนต้อมนั่งดีๆไม่ธรรมดาน่ารัก อ่ะยืดตัวตรง เล่าเรื่องผีมันต้องเล่ามันบรรยากาศมันต้องเงียบๆมันถึงจะน่าฟังนะอ่ะก่อนที่จะจะเล่าเรื่องผีให้พวกเราฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังสองเรื่องกันแล้วกัน เล่าให้ฟังสองเรื่องแต่ก่อนที่จะเล่าพระอาจารย์ ถามพวกเราก่อนกันแล้วกัน ไหนใครกลัวผีบ้างยกมือขึ้นดูสิครับโอ้เอมมี่ เอามาลองมาลองไหนใครไม่กลัวผียกมือเพราะหน้าตาเขาเหมือนผีอยู่แล้วพวกนี้ เอามาลองมาลองเขามีหน้าตาเป็นอาวุธเอายืดตัวตรง ยืดตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ไม่ต้องกลัวผีลูกกลัวที่ไหนมีพระที่นั่นไม่มี ผีเช่นเดียวกันที่ไหนมีผีที่นั่นก็ไม่มีพระ อยู่กับพระอาจารย์สบายใจได้ครับถ้าหากว่าผีมาพระอาจารย์จะพาวิ่งครับ แต่ต้องมีมารยาทในการวิ่งห้ามวิ่งแซงพระโดยเด็ดขาดครับ ใครที่วิ่งอยู่ด้านหลังพระเก็บรองเท้าให้พระด้วย ถ้าเราวิ่งเหนื่อยให้นั่งเป็นล้อมให้ให้พวกเรานั่งล้อมเป็นวงกลมแล้วพระจะไปอยู่ตรงกลางครับ ไม่ต้องไปกลัวมันครับเอาถามหน่อยคนเรากินข้าวได้ไหม พนมมือได้ลูกเวลาพูดกับพระคนเรากินข้าวได้ไหม กินนมได้ไหม กินขนมได้ไหม ผีมันกินข้าวได้ไหม ไม่ได้กินนมได้ไหม ไม่ได้กินขนมได้ไหม เออแล้วมันจะเอากำลังที่ไหนมาสู้เราครับ แนะนำถ้ามันมาครับปิดไฟเลยรับรองมองอะไรไม่เห็น ไม่ต้องไปกลัวครับอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็แล้วกันยึดตัวตรงมือก็ตรง มีครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ไม่สบาย ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันโรงพยาบาลรัตนบุรี ขนาดไม่เอ่ยชื่อนะ พอเดินทางไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปั๊บ มีพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง คิดเหมือนพระหรือเปล่าบ้าลามก
อะไร
มีพยาบาลสาวสวยคนหนึ่งเขาเดินตรงเข้ามาหาพระอาจารย์ เสร็จแล้วเขาบอกพระอาจารย์คะ เขาก็มาตรวจพระอาจารย์ พอตรวจเสร็จแล้วพระอาจารย์คะ พระอาจารย์เป็นไข้หวัดใหญ่ต้องจำวัดที่โรงพยาบาลไปอย่างนั้น ว่าเสร็จปั๊บติดพยาบาลสาวสวยคนนั้นเขาก็เดินพาพระอาจารย์เข้าไปในห้องสองต่อสอง ลามก พอเดินเข้าไปในห้องเสร็จปั๊บ ก่อนที่พระอาจารย์จะทิ้งตัวลงนอน พยาบาลสาวสวยคนนั้นก็พระอาจารย์คะ พระอาจารย์นอนเตียงนี้เนี่ยประมาณเที่ยงคืนกว่าๆมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผมยาวๆมานั่งอยู่ปลายเท้านะ พระอาจารย์ก็รู้เขาพูดเล่นครับด้วยความที่สนิทกันเรียนประถมด้วยกันครับ ก็ไม่สนใจครับเลยนอนไปครับ เพราะว่าเหนื่อยมากไม่สบายด้วย สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีครับมองดูนาฬิกาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆมองไปที่ปลายเท้าครับ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเท้าครับโอ้โหผมยาวมากเลยปิดหน้าด้วย อาจารย์ก็ไม่กล้าไปแหวกดูกลัวผิดศีลครับ สักพักหนึ่งมันจ้องหน้าพระอาจารย์ครับโอ้โหตามันแดงมากเลยครับ แล้วมันถามคำถามหนึ่งพระอาจารย์เจ็บใจเจ็บใจมันถามว่ามึงมานอนเตียงกูทำไม พระอาจารย์เอ๊ะสงสัยผีมันโง่มันตายไปแล้วมันนึกว่าเตียงมันสักพักหนึ่งมันจ้องหน้าพระอาจารย์ถามอีกมึงมานอนเตียงกูทำไม พระอาจารย์เห็นมันโง่เลยตอบมันไปไม่ใช่เตียงมึง เตียงโรงพยาบาลโว้ย มันยังมีหน้ามาถามหรอพระอาจารย์เลยตอบว่าอือว่าอย่างนั้น โอ้ผีแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะเอายืดตัวตรงลุกพนมมือขึ้นมาว่าตามพระอาจารย์ความชั่วเป็นผี ความดีเป็นพระ ความชั่วต้องละ ความดีต้องทำความชั่วเป็นผี ความดีเป็นพระ ความชั่วต้องละ ความดีต้องทำความดีต้องทำ อ้าวเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนที่จะปล่อยให้ไปพักดูไหมดูไหม อ้าวยืดตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ไหนใครกลัวผีพระอาจารย์มีคาถาป้องกันผีให้พนมมือขึ้นมาว่าตามพระอาจารย์พุทธังทำดี ธัมมังทำดี สังฆังทำดี เรื่องเจอผี ไม่มีแน่นอน พุทธังทำดี ธัมมังทำดี สังฆังทำดี เรื่องถูกตี ไม่มีแน่นอน ผีขี้ดื้อ อย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป ไล่เรื่องไล่ผีไล่เบามันจะออกไปบอกออกไปออกไป พวกเองไล่ผีหรือไล่พระกันแน่เนี่ย อาพนมมือขึ้นมาว่าตามพระเอกผีขี้ดื้อ อย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป ไล่ผีมันต้องเอามือไล่เลยเนี่ยออกไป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  ไม่ใช่ไล่รัฐบาลใช่ไหม ผีขี้ง่วง อย่ามาทวงฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป เดี๋ยวถามดูสื่อตัวนี้จบเสร็จพระอาจารย์ถามคนที่นั่งตัวไม่ตรง ถามคนที่มือขวาไม่ทับมือซ้ายเอาละทีนี้ สงสัยจะเป็นคุณบาสมั้งเนี่ยมือขวาไม่ทับมือซ้ายเนี่ยกอดอกเฉยเลย บาสบาสบาสเออมือขวาทับมือซ้ายเออ ไอ้ผีกระสือ เอาถามพวกเราหน่อย ระหว่างเดินเข้าวัดเองเนี่ย ในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย กับตายไปแล้วให้เขาหามเข้าเนี่ย อันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน ระหว่างเดินเข้าวัดเองในขณะที่มีชีวิตอยู่กับตายไปแล้วให้เขาหามเข้าเนี่ยอันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน เออเดินเข้าวัดเองในขณะที่มีชีวิตอยู่เนาะ ดี เอ้าพนมมือไหว้พระเองกับตายไปแล้วเนี่ยให้พนมมือให้สะอาดกับตายไปแล้วให้สับปะเลยจับพนมมือแล้วมัดตาสังเนี่ยอันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน พนมมือเองเนาะ สวดมนต์ไหว้พระเอง กับตายไปแล้วให้พระสวดให้กุศลธรรมาเนี่ยอันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน เออสวดมนต์เองฉะนั้นวันนี้เราโชคดีแล้วที่เรามีโอกาสได้ พนมมือไหว้พระเองที่มีโอกาสได้สวดมนต์เอง ที่มีโอกาสได้เดินเข้าวัดเองอ่ะยืดตัวตรงอ่ะดูเรื่องนี้พระอาจารย์จะถาม นี่งานศพของคนสมัยโบราณนะ เมื่อตายไปแล้วเนี่ย เขาก็จะ จัดงานศพแบบนี้ เห็นไหมที่พระอาจารย์ถามเมื่อกี้พนมมือไหว้พระเองกับตายไปแล้วให้เขาจับพนมมือไหว้เนี่ยอันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน พนมมือไหว้พระเอง เห็นไหมเขาจับให้ไหว้มันก็ยังไม่อยากไหว้
ดูสิ
เอาตั้งสติให้ดีนะ
ไอ้สนพ่อว่าพี่ทำใจซะเถอะนะ นุชเอ้ยนุช
ตั้งสติให้ดีนะ
ไม่น่ามาด่วนอายุสั้นอย่างนี้
เพราะว่างานศพของคนสมัยโบราณเนี่ยถ้ามีแมวดำเนี่ยศพศพนั้นน่ะจะอาฆาตหรือว่านอนตายตาไม่หลับ
เออสนเอ้ย
ธงนำวิญญาณนี้จะนำทางวิญญาณของเองไป
เขาห้ามแมว กระโดดข้ามโลงศพด้วย
เองจงถือธงนี้ไว้ให้มั่นเพื่อเดินทาง
อืม ตั้งสติให้ดีนะ
เข้าไปกราบไหว้พระจุฬามณีเจดีย์ ขอให้ดวงวิญญาณเองไปสู่สุคติ
ตั้งสติให้ดี บอกว่าตั้งสติให้ดีอ้าวพนมมือว่าตามพุทธังทำดี ธัมมังทำดี เรื่องเจอผี ไม่มีแน่นอน
ไม่มีอะไรโนไม่แล้วธรรมดาธรรมดาเลยไม่รู้ว่าช่วยกันห่มผ้าให้ดี
ใจใจหายเลย
จับให้มันนอนลงไม่
เส้นมันเยอะ
เส้นยึดเท่านั้นเองเออเออเออเบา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 ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
เออ นี่ นอนตายตาไม่หลับ เขาบอกว่าสาเหตุที่นอนตายตาไม่หลับเพราะทีนี้มันกินกาแฟ มีเรื่องมีห่วงเนาะเอาตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดี ตั้งสติให้ดี
ค่อยๆดีเถอะนะ หลับตาสิ
ดูความกลัวของคน ดู ดู อะไรมันจะกลัวขนาดนั้นโอ้ อ่าปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้งเอาขยับเข้าที่ลงดูอีกไหม อ้าวระหว่างคนกับผีใครอ่าระหว่างคนกับสัตว์ใครกลัวผีกว่ากันอ่าดูดู
พี่จ๋าอย่าไปเร็วนะคะ
คนนี้กลัวกลัวแต่วัวเนี่ยไม่เห็นกลัวนะ
ช้าๆหน่อยก็ได้ ตกนะ
วัวเอาตั้งสติให้ดี ตั้งสติให้ดี มีสติ ดูความกลัวของคน อ่ะขยับเข้าที่พอแล้วพอแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สะอาด สะอาด สว่าง สงบ อ้าวมือขวาทับมือซ้ายอ้าวทำตามเขานะเดี๋ยวเราฝึกสมาธิแบบสิบจังหวะก่อนอ่ะใครไม่ทำเดี๋ยวพระอาจารย์จับออกมาด้านหน้าเตรียมทำ ทำตามเขา ใครไม่ทำพระอาจารย์จับออกมาด้านหน้านะ ใครไม่ทำพระอาจารย์จับออกมาด้านหน้านะครับไม่มีเสียงนะ ไม่ปรบมือนะวางมือไปเฉยๆเบาๆนิ่งที่สุดเงียบที่สุดขอให้คนนั้นได้บุญที่สุด เอาทำไป เอาสติของเราไว้ที่มือทั้งสองข้าง ไปฟังไหนก็ให้เรามีสตินะครับ ยืดตัวให้ตรงด้วย เป็นการฝึกสตินะครับ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว คนเราถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสติ จะกิน จะเดินจะนอนจะนั่งจะทำงานทำอะไรมันก็จะไม่ผิดพลาด แล้วงานที่เราทำสิ่งที่เราทำ มันก็จะสวยงามดีงาม แต่ถ้าเราขาดสติ เราก็จะพูดโดยไม่คิดเราก็จะทำโดยไม่คิด มันก็จะผิดพลาดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสตินี้สำคัญมาก ขาดอะไรก็ขาดได้แต่ถ้าขาดสตินี่ บางทีอาจถึงแก่ชีวิตอาจจะเสียชีวิตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
แล้วมันก็ต้องถือยากคือเก่าเดะ ต้องถือยากคือเก่า
ใครไม่ทำพระอาจารย์จับออกมาด้านหน้าใครทำไม่ถูกพระอาจารย์จับออกมาด้านหน้านะ จะให้มาทำให้เพื่อนดู ยืดตัวให้ตรงด้วยลูกยืดตัวให้ตรง คุณบาสเนี่ยไม่ทำเลยนะ คุณบาสเนี่ยไม่ทำเลยนะ ไม่ต้องไปมองคนอื่นลูกมองเรามองตัวเรา มีสตินะครับ มือขวาทับมือซ้ายหลับตาสงบนิ่งหนึ่งนาที เดี๋ยวแถวไหนกลุ่มไหนเรียบร้อยก่อนพระอาจารย์ก็จะให้ไปพักก่อน ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ตามดูลมหายใจของเราทีนี้ บรรยากาศน่านอนมากเลยเนาะ เอาหลับตาลูกแถวไหนกลุ่มไหนเรียบร้อยก่อนพระอาจารย์จะให้ไปพักก่อนนะ ไปพักคุณครูมีเบรกไหม พระอาจารย์จะให้นักเรียนไปรับเบรกเลยนะ รับเบรกแล้วก็จะให้พักเลยเตรียมไว้เลยนะ ถ้ามีนะถ้าไม่มี